ขายที่ดินติดทางสาธารณประโยชน์ ใกล้แหล่งชุมชน สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมที่ดินท่ามะเฟือง ตั้งอยู่ที่ตำบลท่ามะเฟือง อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ มีเนื้อที่ สอง ไร่ สอง งาน แปดสิบ ตารางวา เป็นโฉนดครุฑแดง ฉหนึ่งหกเก้าศูนย์เก้า ทางทิศเหนือจะมีหน้ากว้างติดถนน หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร ทิศใต้ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เมตร และทิศตะวันตกจะมีหน้ากว้างติดถนน ห้าสิบห้า เมตร ทิศตะวันออก หก เมตร แปลงที่ดินจะอยู่ใกล้แหล่งชุมชน ติดถนนสองด้าน มีทางเข้าออกสะดวกสบาย ทำการรังวัดสอบเขตเรียบร้อยแล้ว ภายในแปลงที่ดินจะค่อนข้างรกและจะขายตามสภาพนี้เลย ทางทิศตะวันออกแปลงที่ดินจะอยู่ห่างจากอบต.ท่ามะเฟือง หนึ่งจุดหก กิโลเมตร โรงเรียนวัดดอกไม้ สองจุดเจ็ด กิโลเมตร อนามัยตำบลท่ามะเฟือง สองจุดแปด กิโลเมตร และวัดดอกไม้ สาม กิโลเมตร ส่วนทางทิศเหนือจะอยู่ห่างจากวัดท่าไม้เหนือ สามจุดสี่ กิโลเมตร โรงเรียนบ้านกองโค ห้าจุดสี่ กิโลเมตร และอบต.บ้านหม้อ ห้าจุดหก กิโลเมตร สถานที่ใกล้เคียงอื่นๆ ห่างจากที่ว่าการอำเภอพิชัย สิบจุดสอง กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบสี่ นาที ห่างจากโรงพยาบาลพิชัย สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบสี่ นาที ห่างจากที่ว่าการอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ สี่สิบแปดจุดเก้า กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบเก้า นาที ที่ดินใกล้แหล่งชุมชน ติดถนนสองด้าน มีทางเข้าออกสะดวกสบาย รอให้คุณมาเป็นเจ้าของแล้วตอนนี้ หากท่านใดสนใจ ติดต่อฝ่ายขายกับทางเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ หนึ่ง หก เก้า แปด หรือ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ หนึ่ง หก สอง สอง สี่ รีบจองเลย